ใครที่กดติดตามหรือว่า subscribe ช่อง TradeRider นะคะ ก็คงจะเคยได้เห็นคลิปที่แอดเนี่ย ได้สอนเปิดบัญชี Master ของ XM Copy Trading กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งในตอนที่เราเปิดบัญชี Master เนี่ยเขาก็จะมีให้ตั้งค่าเงื่อนไขต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มการเทรด ชื่อคำอธิบาย profit sharing เงินทุนขั้นต่ำแล้วก็อื่นๆอีกนะคะ แต่ถ้าเราทำการสมัครไปแล้วแล้วอยากจะเปลี่ยนเงื่อนไขตรงนี้ทำได้ไหมคำตอบคือได้ค่ะ แล้วก็สามารถทำเองได้ง่ายๆอีกด้วย แต่ถ้าใครนะคะยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวแอดนะคะจะมาเปิดบัญชี Master แบบคร่าวๆให้ดูกันนะคะ อันดับแรกนะคะให้เราเนี่ยเข้าไปที่พื้นที่ผู้จัดการกลยุทธ์ค่ะตรงนี้ แล้วก็กดสร้างกลยุทธ์ได้เลย ส่วนแพลตฟอร์มการเทรดนะคะ ก็เลือกตามที่เราถนัดค่ะอิงจากเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น MT4 MT5 เลือกได้เลยค่ะ ว่าเราเนี่ยคุ้นเคยหรือว่าชอบเทรดแพลตฟอร์มไหนนั่นเอง ส่วนประเภทบัญชีนะคะแอดจะเลือกเป็น Standard ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ จากนั้นนะคะก็มาเลือก leverage ได้เลยค่ะ เลือกเสร็จแล้วก็ใส่รหัสผ่านของเราได้เลยนะคะ แต่เรานะคะต้องทำการเลือกแพลตฟอร์มกับ leverage ดีๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเลือกไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองค่ะ ถัดมาเดี๋ยวแอดนะคะจะตั้งชื่อ Master เป็น Gold Hunter แล้วกันนะคะ นักล่าทองนักขุดทองเนาะ ส่วนคำอธิบายเนี่ยก็จะลองคิดว่างไว้ก่อน เดี๋ยวมาคิดใหม่อีกทีนะคะ ต่อไปค่าธรรมเนียมหรือว่า profit sharing เนี่ยแอดจะตั้งเป็น 10% นะคะ แล้วก็เงินลงทุนขั้นต่ำนะคะแอดจะเลือกเป็น 100 ดอลลาร์ค่ะ และส่วนช่องทางการรับ profit sharing ของเรานะคะแอดแนะนำให้เลือกเป็น wallet ค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยจะเอาไปเทรดต่อก็ได้ หรือว่าจะถอนออกมาก็ได้เช่นกันนะคะ ง่ายมากๆ แล้วก็ประเภทกลยุทธ์ของแอดนะคะ ก็แอดเป็นคนเทรดมือเองนะคะ ก็จะเลือกโดยมนุษย์นั่นเอง และตรงนี้นะคะก็สำคัญเช่นกัน เพราะว่าช่องทางการรับ profit sharing ของเรา แล้วก็ประเภทกลยุทธ์เนี่ยไม่สามารถแก้ไขได้นะคะทุกคนเลือกดีๆเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยก็คลิกดำเนินการค่ะอ้าว มีชื่อนี้ไปแล้วนะคะ Gold Hunter นักล่าทองของเรามีชื่อนี้ไปแล้ว งั้นแอดเติม X ตัวหนึ่งแล้วกันนะคะ ไม่ซ้ำกับคนอื่นแล้วค่ะทุกคน และถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากแชร์ช่องทางว่าเฮ้ยเราเป็น master เนี่ยทำได้ไหม สามารถทำได้นะคะ สามารถคลิกตรงภาพ QR code ของเรานะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย เรานะคะสามารถแชร์ภาพ QR code อันนี้ให้กับคนอื่น หรือว่าคนที่จะมา copy เราได้เลยค่ะแล้วต่อมานะคะ topic หลักของหัวข้อนี้คือ ถ้าอยากจะปรับเปลี่ยนเนื้อหาต่างๆล่ะทำยังไงนะคะ หรือว่าอยากเพิ่มคำอธิบายของเราที่เราได้ขีดลบเอาไว้เนี่ยจะทำยังไงนะคะ ให้เราคลิกมาที่รูปดินสอตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งเรานะคะสามารถเปลี่ยนชื่อค่าธรรมเนียม เงินลงทุนคำอธิบายได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดนะคะจะมาเพิ่มคำอธิบายเกี่ยวกับตัวเองแล้วกันนะคะ ว่าเทรดมานานแค่ไหนเทรดคู่เงินอะไรเป็นหลักนะคะ เราสามารถแปะวาร์ปช่องทางการติดตามของเราได้อีกด้วยค่ะทุกคนเผื่อใครมีเพจ Facebook มี YouTube ก็สามารถแปะไว้ได้เลยนะคะ ต่อมาค่าธรรมเนียม เดี๋ยวแอดจะขอเปลี่ยนเป็น 20% นะคะ แล้วก็จะลองเปลี่ยนเงินลงทุนขั้นต่ำเป็น 200 ดอลลาร์ละกันนะคะ ถ้าแก้ไขเสร็จแล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะแต่ถ้าเกิดทุกคนนะคะเข้ามาในแพลตฟอร์ม XM Copy Trading แล้วเนี่ย ทุกคนสังเกตอะไรไหมคะว่าโปรไฟล์แต่ละคนเนี่ยมันต่างกันออกไปเลย บางคนเป็นรูปชิบะแบบนี้ รูปกระทิงแบบนี้นะคะ รูปปึกเงินแบบนี้นะคะ หรือว่าแม้กระทั่งโลโก้ของตัวเองก็ทำได้หรอนะคะคำตอบคือได้ค่ะ เราสามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของเรานะคะ ได้เลยที่เมนูตั้งค่าตรงนี้ค่ะ พอเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีให้เราเนี่ยเปลี่ยนชื่อผู้ใช้งานก็ได้ แต่ไม่ใช่หมายถึงว่าเราเปลี่ยนชื่อ Master นะคะ แค่เปลี่ยน ID Master นั่นเองนะคะ ซึ่ง ID Master ตรงนี้เนี่ยมันก็คือเหมือนประมาณ ID Line นั่นเองนะคะ ให้คนเนี่ยสามารถค้นหาเราได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเอง และเรานะคะก็ยังสามารถเพิ่มประวัติของเราได้อีกด้วยค่ะ สูงสุดถึง 150 คำเลยนะคะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีให้เราเนี่ยเปลี่ยนรูปอวตารนะคะ เราสามารถอัปโหลดรูปของเราไปเองก็ได้ หรือเลือกรูปที่ทาง XM สร้างไว้ให้ก็ได้เช่นกันค่ะพอเราเลือกรูปเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมคลิกบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากเปลี่ยนภาษาหรือว่าเราเข้าสู่ระบบมาแล้วเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษอยากเปลี่ยนเป็นภาษาไทย ให้ดูด้านขวามือถัดจากคำว่าโปรไฟล์ค่ะ จะมีคำว่าภาษาตรงนี้เลยนะคะ คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกภาษาที่ตัวเองต้องการใช้งานได้เลยค่ะ ซึ่งทาง XM นะคะเขารองรับมากกว่า 20 ภาษาเลยค่ะทุกคนเลือกกันได้เลยนะคะ พอเลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมคลิกบันทึกการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งนะคะและถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลย แต่ก่อนจะจบคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง TradeRider กันด้วยนะคะ